เองกล้าขอคือเขากล้าให้
อ่า
เองไปเปิดเลยตัวลูกศิษย์พ่อคูณให้พระภาคกลาง
อืม
อาจารย์แดง
อ่า
เอาไปเลย
โอ้หลวงพ่อก็เป็นองค์แรกในที่นี้ว่าได้เลย
ก็ไม่รู้ละแต่เพราะว่ามันไม่มีเนี่ยขณะนี้เราก็สืบว่าทางภาคอีสานมีใครเคาะมั้งไหม
ที่หลวงพ่อ อืม ครับ
ไม่มี
อืม
ไม่มี ไม่มี
ใช่ใช่
ไม่มี
ไม่มีใครเคาะนะ
ไม่มีไม่มีแล้วก็ไม่รู้ความหมายด้วย
อืม
เพราะหลวงพ่อหยอดท่านสั่งไว้เลยว่าเราจะทำกิจกรรมในเรื่องการพุทธาภิเษกการแจกวัตถุมงคลเนี่ย ต้องได้รู้ที่มาที่ไปของเขาด้วยเนาะ อธิบายให้ชาวบ้านเขาเข้าใจว่าเราแจกนี่คือแจกเพื่ออะไรแจกเพื่อให้ศีลห้ากลับมาโลการ่มเย็น
อืม
ใครเป็นต้นฉบับใครเป็นรองฉบับใครเป็นผู้มีเอี่ยวมีส่วนเนี่ยต้องรู้ให้หมด
อืม
นี่เนี่ยนั่นแหละเรียนไปเถอะ เรียนไปเถอะ นั่นแหละคือวิชา แล้วก็บอกต่อไปว่าในสมัยผมไม่ต้องอธิบาย หลับตาเสกก็คนเต็มวัดก็จริง
โอ
หลวงพ่อไม่เคยพูดว่าหมายศีลห้าดียังไง
้ อืมอืม
คนแห่มาเต็มวัด แต่ว่ามารุ่นท่านท่านต้องบอกด้วยแจกทำไม
ให้คนเข้าใจด้วย
แจก เป็นเกจิหลับตาด้วยต้องลืมตาบอกเขาด้วย
โอ้
ต้องบอกเขาให้ร่าเริงบอกเขาให้จำแจ้ง บอกเขาแก้ข่าว
อืม นี่สำคัญนะว่า
สำคัญสิบอกไว้หมดละเหมือนรู้เรื่องหน้าอาตมาภาพขออวยพรให้รายการบิ๊กแอ๊ด
อืม
และก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ติดตาม รายการนี้มาด้วยดีเสมอมา ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญมีความงอกงามไพบูลย์มีความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตในบวรพุทธศาสนามีอายุวนะสุขะโภคะภระปฏิทานธนสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดทางที่ชอบ ประกอบแล้วไปด้วยธรรมอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสความปรารถนาทุกประการเถิด